สวัสดีครับ ผมเป้กิตภาสตั้งสมบูรณ์นะครับจากภัทรินทร์ฟู้ดนะครับวันนี้อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องตัวไอติม3มิตินะครับซึ่งทางผมนะครับได้รับเป็นโปรเจกต์ชิ้นหนึ่งนะครับจากทางบริษัท SIAM PIWAT นะครับซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำระดับประเทศเลยนะครับหรืออาจจะเรียกว่าระดับโลกก็ได้เลยนะครับเพราะว่ามีห้างสรรพสินค้าชั้นนำระดับประเทศเนี่ยตั้งอยู่นะครับเป็นจำนวนมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นโจทย์ที่ท้าทายเราพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าต้องการนำเสนอแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยผ่านไอติม3มิติเพียงแค่1รูปแบบนะครับแล้วก็ต้องการสั่งผลิตเนี่ยเป็นประมาณจำนวน 3,000 กว่าแท่งนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแต่เราสามารถทำจนจบแล้วนะครับ ความท้าทายแรกของเรานะครับก็คือการถ่ายทอดตัวไอศครีมเนี่ยให้มีทั้งห้างสยามพารากอนมีทั้งสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพรีเมียมเอาท์เลทแบงคอกนะครับแล้วก็ห้างไอคอนสยามนะครับทั้งหมดเนี่ยลูกค้าบอกว่าต้องเอามารวมให้ได้นะครับให้มาอยู่ในตัวไอติม3มิติเพียงแท่งเดียวนะครับโอ้โหเราก็พยายามทำทีมออกแบบนะครับว่าเราจะจัดสรรนะครับเราจะวางตัวตึกเนี่ยยังไงนะครับให้อยู่บนตัวไอศครีมอย่างเดียวได้ซึ่งตอนแรกเนี่ยทีมออกแบบมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะตัดเป็น section นะครับบางส่วนของตัวด้านหน้าตึกของตัวอาคารนะครับเอามาใส่ไว้ในไอศครีม3มิติเนี่ยทีละอันทีละอันทีละอันนะครับจัดเรียงจนกระทั่งออกมาเป็นไอติม3มิติที่มีรูปร่างสวยงามแบบนี้เลยครับซึ่งผลที่ได้เนี่ยลงตัวมากนะครับนำเสนอลูกค้าลูกค้าก็ประทับใจแล้วก็ชอบมากอนุมัติผ่านนะครับให้ผลิตเป็นแบบ3มิติแบบนี้เลยนะครับ การทำเนี่ยลูกค้าบอกว่าต้องการจำนวนถึงประมาณสัก 3,000 แท่งนะครับในระยะเวลาอันสั้นมากๆนะครับซึ่งทางโรงงานเนี่ยเราก็สามารถทำได้ทันนะครับแต่เนื่องจากว่าตัวรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับตัวไอติมเนี่ยนะครับมี detail ค่อนข้างเยอะฉะนั้นกระบวนการผลิตเนี่ยจะค่อนข้างช้าซึ่งในการผลิตประมาณ 3,000 แท่งเนี่ยเราต้องใช้แม่พิมพ์จำนวนมากนะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยเราก็จัดทำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กระบวกกับประสบการณ์นะครับของทางโรงงานที่เราสามารถทำงานสั้นๆงานเร็วๆได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากจะรีบใช้ตัวไอติม3มิตินะครับแล้วก็จะหาโรงงานที่ support เรื่องนี้ได้นะครับผมว่าภัทรินทร์ฟู้ดเนี่ยก็เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับอยากให้มาลองใช้บริการดูนะครับมาดูเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวไอติม3มิติเนี่ยไปใช้ในงานอีเวนต์นะครับซึ่งทั้งหมดประมาณ 3,000 แท่งเนี่ยต้องแจกจ่ายให้ครบนะครับภายใน 1 วันนะครับเนื่องจากว่ามีแขกเข้าร่วมงานเยอะมากนะครับทางโรงงานก็ทำง่ายๆเลยครับเราทำด้วยการที่ว่าเรานำตัวไอศครีมนะครับแพ็คใส่เป็นตัวลังโฟมนะครับแล้วก็มีน้ำแข็งแห้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจายตามจุดต่างๆให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ตู้แช่แข็งเลยนะครับเราบริการด้านนี้ให้ด้วยนะครับซึ่ง งานจบออกมาก็ happy นะครับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ได้ทานไอติมอร่อยๆหลากหลายรสชาติจากเราเป็นรูปตัวไอติม3มิติของแบรนด์ SIAM PIWAT สวยๆแบบนี้นะครับลูกค้าประทับใจ happy สร้าง brand awareness สร้างการรับรู้นะครับได้ตลอดทั้งงานเลยนะครับเรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำออกมาได้ให้ลูกค้าประทับใจมากๆนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการจะใช้ตัวไอติม3มิติสำหรับงานอีเวนต์หรือต้องการสร้างแบรนด์ไปจำหน่ายนะครับภัทรินฟู้ดนะครับเราบริการด้านนี้แบบ one stop service เลยนะครับคือตั้งแต่การออกแบบนะครับการผลิตนะครับแล้วก็จัดส่งถึงหน้างานนะครับแล้วก็ดูแลด้านการแจกจ่ายด้วยนะครับการจัดส่งด้วยนะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับอยากจะมีแบรนด์ไอติม3มิติหรืออยากจะมีไอติม3มิติสวยแบบนี้เอาไปใช้ในงานอีเวนต์ของตัวเองนะครับหรืออยากจะไปเอาจำหน่ายในร้านของตัวเองนะครับก็สามารถมาติดต่อให้เราบริการได้เลยนะครับ